แม่ชมพู่สุดช้ำเปรียบวังพญานาคเหมือนอนุสรณ์ลูกตาย ลุงพลยันไม่ทิ้งยูทูบเบอร์พร้อมสู้คดีตัดไม้ คลิปกรณีน้องชมพู่อายุ 3 ปีสูญหายจากบ้านพักอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 63 จนไปพบศพกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตร ต่อมาลุงพลนายชัยพลวิภาลุงเขยของน้องชมพู่ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้แสดงอาการคุกคามสื่อมวลชนจนเกิดเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของลุงพลหลังจากที่ถูกนำเข้าเครื่องจับเท็จ ตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดวันที่ 9 มีนาคม 64 เวลา 10 นาฬิกา นายชัยพลวิภาผู้ต้องหาคดีทำร้ายร่างกายนักข่าวอมรินทร์ทีวีได้เดินทางมายังสำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารด้วยรถกระบะส่วนตัวแต่เมื่อขับมาถึงและพบกับผู้สื่อข่าวที่เฝ้ารอนายชัยพล ก็ไม่ลงจากรถและขับรถกระบะออกไปหลังจากนั้นเวลา 11:20 น.ร้อยเวรเจ้าของคดีสภ.กกตูมได้นำแฟ้มสำนวนคดีมามอบให้พนักงานอัยการให้ข้อมูลว่าเป็นแฟ้มที่ลุงพลถูกกล่าวหาในข้อหาทำร้ายร่างกายชิงทรัพย์ เคลื่อนย้ายไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตและครอบครองไม้หวงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตเวลา 11:30 น.นายชัยพลและนางสมพรพร้อมด้วยทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้เดินทางมาที่สำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารเพื่อพบพนักงานอัยการในคดีที่นายชัยพลถูกกล่าวหาทั้งสองคดีรวม 4 ข้อหาโดยเมื่อลุงพลและทนายมาถึง ก็ได้รีบเดินเข้าสำนักงานอัยการทันทีและเมื่อผู้สื่อข่าวถามลุงพลว่าจะมีแนวทางสู้คดีอย่างไรลุงพลก็ตอบสั้นๆว่าก็ต้องเป็นเรื่องของทนายหลังจากนั้นลุงพลและทนาย ได้เข้าไปนั่งพูดคุยกับพนักงานอัยการที่ส่งสำนวนฟ้องลุงพลมีสีหน้าที่นิ่งเฉยและไม่ได้ดูกังวลอะไรหลังจากลุงพลและทนายสมเกียรติพูดคุยกับพนักอัยการอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เดินออกจากห้องมา และทนายสมเกียรติได้บอกให้ลุงพลป้าแตนไปรอที่รถทันทีก่อนจะรับเป็นตัวแทนตอบคำถามสื่อมวลชนแทนลุงพลทนายสมเกียรติเปิดเผยว่าวันนี้เป็นการส่งตัวลุงพลให้พบกับพนักงานอัยการในคดีทำร้ายร่างกาย และคดีไม้เจ้าแม่โสระพีซึ่งพนักงานอัยการสอบถามข้อมูลไม่นานหลังจากนี้ก็ต้องรอให้ทางอัยการตรวจสำนวนและนัดวันมาพบอีกครั้งซึ่งแนวทางการสู้คดีก็คงต้องเป็นเหมือนเดิมที่เคยพูดไป ส่วนเรื่องข้อหาชิงทรัพย์นั้นก็อยู่ในสำนวนและตนขอไม่วิจารณ์ ทั้งนี้ตนมองว่าการที่ผู้การปทศ.กล่าวว่าให้ชาวบ้านไปหาแนวทางเรื่องรูปปั้นพญานาคนั้นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเขาและไม่เกี่ยวกับคดีซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่าให้สร้างต่อแต่มีบางคนไปตีความกันเองและตนก็คงพูดไม่ได้ว่าจะเป็นอย่างไร แต่ก็อยากหาแนวทางเพื่อลดความขัดแย้งในเรื่องนี้ สำหรับเรื่องที่ตนพูดถึงคนหัวโล้นให้มาทุบพญานาคนั้น ก็ให้ไปตีความกันเองว่าตนหมายถึงใคร ก็ยังสงสัยว่าทำไมละครเรื่องนี้มีแต่คนหัวโล้น และถ้าเขาแน่จริงก็ถือค้อนมาทุบเลย และตนยืนยันว่าพญานาคตั้งอยู่บนเสาคานแข็งแรง แต่ภาพที่ถูกเผยแพร่ไปเป็นแค่ดินยุบตัวลง เพราะตอนถมดินนั้นไม่ได้บดอัดดินจนแน่น แต่ฐานของพญานาคนั้นตั้งอยู่บนเสาปูนที่ฝังไปในดินลึกถึง 4 เมตรและไม่มีทางถล่มแน่นอนนอกจากนี้ตนยืนยันว่าไม่ได้เกาเหลากับนายอัจฉริยะสำหรับการไลฟ์สดขอให้นายอัจฉริยะไม่ให้ฟ้องคดีตัดไม้กับยูทูบเบอร์นั้น เพราะตนมองว่ายูทูบเบอร์ที่ถูกฟ้องเขาเกี่ยวกับการตัดไม้หรือไม่ เพราะเจตนาของยูทูบเบอร์เพียงช่วยเหลือเจ้าของบ้าน ไม่มีเจตนาที่จะตัดไม้ ซึ่งตนก็ยืนยันที่จะช่วยเหลือยูทูบเบอร์ไม่ลอยแพแน่นอน ซึ่งไม่ได้ช่วยฟรีแต่ก็ไม่ได้เรียกเงินอะไรมากมาย เพราะคดีไม่มีอะไรซับซ้อนและตนอยากฝากกลับไปบอกว่าถ้าสิ่งที่นายอัจฉริยะฟ้องไม่เป็นความจริง เขาก็ต้องรับผลกระทบที่จะตามมา อย่างไรก็ตาม ตนอยากฝากบอกนายอัจฉริยะว่าไม่ต้องหางานให้ตนทำ เพราะตนมีงานเยอะอยู่แล้วทีมข่าวไปพูดคุยกับนางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่เพื่อสอบถามเกี่ยวกับรูปปั้นพญานาค โดยแม่น้องชมพู่ให้ข้อมูลว่า สำหรับครอบครัวผู้สูญเสียอย่างเรานั้น รูปปั้นพญานาคเป็นเหมือนอนุสรณ์สถานแห่งความเจ็บปวดถูกสร้างขึ้นมาหลังน้องชมพู่ตาย ใครจะคิดว่าเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ หรือจะเก็บไว้ก็ได้ แต่สำหรับแม่รู้สึกเจ็บทุกครั้งที่เห็น ลุงพลโล่งกกอกโหวตไม่ทุบพญานาคหมอปลาซัดลงคะแนนไม่ถึงครึ่งชี้รอศาลสั่งคลิปเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 64 ผู้สื่อข่าวรายงานที่วัดกกอกหมู่ 2 อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเจ้าหน้าที่เทศบาลกกตูมได้นัดหมายชาวบ้านกกอก เปิดเวทีประชาคมเพื่อรับฟังความคิดเห็นของชาวบ้านกกอกเรื่องรูปปั้นพญานาคว่าเห็นควรให้คงไว้หรือเห็นควรให้ทุบทำลายโดยได้เริ่มเปิดเวทีประชาคมประมาณ 10.00 ซึ่งนายมนตรีสายรัตน์หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ เทศบาลกกตูมได้เป็นตัวแทนชี้แจงกับชาวบ้านและตัวแทนกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 16 หมู่บ้านที่เข้าร่วมเวทีประชาคมในครั้งนี้ นายมนตรีกล่าวว่าการทำประชาคมวันนี้มีเพียงประเด็นเดียว เรื่องรูปปั้นพญานาคข้างบ้านลุงพล โดยไม่เกี่ยวข้องกับคดีความต่างๆและให้ชาวบ้านลงความเห็นแค่เห็นควรให้คงไว้ หรือเห็นควรทุบทำลายพญานาคเมื่อชี้แจงทำความเข้าใจกับชาวบ้านแล้ว ก็ได้เริ่มทำประชาคม โดยเริ่มจากการสอบถามชาวบ้านว่าใครเห็นควรให้คงพญานาคไว้ให้ยกมือ ซึ่งมีชาวบ้านยกมือเห็นด้วยจำนวน 32 คน จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้สอบถามชาวบ้านว่าใครเห็นควรให้ทุบทำลายพญานาค ซึ่งไม่มีคนออกเสียงลงความเห็นแม้แต่คนเดียว สุดท้ายเจ้าหน้าที่ได้สอบถามว่าใครไม่มีความเห็นต่อเรื่องนี้มีชาวบ้านยกมือ1คน ซึ่งเมื่อรวมกับชาวบ้านที่ไม่แสดงความคิดเห็นอีก8คนจึงมีจำนวนผู้งดออกเสียง9คนจากจำนวนชาวบ้านที่เข้าร่วมประชาคมจำนวน 41 คนหลังทำประชาคมเสร็จสิ้นนายมนตรีได้สรุปผลก่อนประกาศปิดเวทีประชาคม พร้อมระบุว่าการทำประชาคมวันนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยหลังจากนี้จะทำรายงานส่งให้กับพนักงานสอบสวน กองบังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือบก.ปทส.นำไปประกอบสำนวนคดีกรณีลุงพลกับพวกบุกรุกป่าสงวนส่วนวันนี้มีชาวบ้านกกอกเข้าร่วมประชาคมเพียง 41 คนจากจำนวนชาวบ้านทั้ง 198 คนนายมนตรีบอกว่าถือเป็นเรื่องปกติของชาวบ้านกกอก ซึ่งการทำประชาคมที่ผ่านมาก็จะมีชาวบ้านเข้าร่วมประมาณเท่านี้ ขณะที่ลุงพลเปิดเผยว่าหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องไปดำเนินการในขั้นตอนต่อไป ส่วนตนตั้งใจที่จะมอบให้เป็นสาธารณะ โดยให้หน่วยงานรัฐดูแลตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งผลจากประชามติวันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะคนไทยนับถือพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว ด้านนายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลากล่าวว่าตนมองว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินอำนาจหรือไม่ ทำไมไม่รอให้ศาลมีคำพิพากษาอีกทั้งจำนวนคนทำประชาคมก็ไม่ถึง1 ใน 4และมีคนนอกหรือผู้มีผลประโยชน์รวมทั้งยูทูบเบอร์เข้าไปร่วมประชาคมด้วย ลุงพลควงป้าแตนเดินแบบงานกาชาดมุกดาหารชาวเน็ตวิจารณ์เหมาะสมหรือไม่วิจารณ์สนั่นเมื่อลุงพลควงป้าแตนมาเดินแบบในงานกาชาดและของดีจังหวัดมุกดาหารทำให้กลายเป็นดราม่าร้อน ชาวเน็ตวิจารณ์เหมาะสมหรือไม่กลายเป็นเรื่องที่ชาวเน็ตวิจารณ์เมื่อลุงพลพร้อมครอบครัวและผู้ใหญ่บ้านรวมไปถึงยูทูบเบอร์แห่งบ้านกกอกตำบลกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารได้มาร่วมงานเดินแบบซึ่งงานดังกล่าว ซึ่งเป็นงานกาชาดและของดีจังหวัดมุกดาหารและเป็นการเดินแบบที่ต้องมีการบริจาคเงินคนละ 1,000 บาทเพื่อการกุศลใครที่จะเดินแบบต้องจ่ายเงินค่าสมัครเพื่อเป็นการลงทะเบียนบริจาคช่วยกาชาด โดยในงานนี้มีแขกกิตติมศักดิ์และหน่วยงานในอำเภอต่างๆพร้อมทั้งภาคเอกชนห้างร้านแต่ละอำเภอจะมีกองเชียร์ให้กำลังใจด้วยการซื้อดอกกุหลาบให้กับคนที่เดินแบบ โดยลุงพลพร้อมครอบครัวและกลุ่มยูทูบเบอร์ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านกกอกหมู่ 2พร้อมภรรยามาในนามของทีมที่ชื่อว่าทีมลุงพลรวมแล้วประมาณ 20 คนโดยชุดที่ใส่นั้นในชุดของผ้าย้อมครามตัดแบบทันสมัย ใช้เวลาในการเดินประมาณ 20 นาทีโดยทางอำเภอต่างๆจะมีคู่ที่เป็นไฮไลท์ซึ่งทางอำเภอดงหลวงได้ส่งลุงพลและป้าแตนเป็นไฮไลท์ในครั้งนี้เบื้องต้นจากการดูการวิจารณ์ได้แบ่งออกเป็นสองฝ่าย โดยฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็ระบุว่าไม่เหมาะสมเพราะลุงพลมีข้อที่ถูกกล่าวหามากมายส่วนฝ่ายที่เห็นด้วยก็บอกว่าดีแล้วจะได้มีคนรู้จักจังหวัดมากขึ้นผู้สื่อข่าวได้พยายามประสานไปยังผู้จัดงานกรณีที่เชิญลุงพลป้าแตน มาร่วมงานในครั้งนี้เบื้องต้นยังไม่มีหน่วยงานในจังหวัดมุกดาหารออกมาให้คำตอบในเรื่องนี้